ค่ำคืนนี้นะครับไปที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันต่อนะครับเป็นทางฟูแล่มจะเปิดคาราเวนครอสเทดนะครับรับการมาเยือนนะครับปีศาจแดงนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ไปดูผลงานล่าสุดครับของฟูแล่มนะครับเกม นัดล่าสุดนะครับพวกเขาชนะทางเลสเตอร์ซิตี้มาสองประตูต่อศูนย์ นะครับถือว่าสามเกมฟูแล่ม ผลงานไม่แย่เลยนะครับดูดีด้วยซ้ำนะ โอ้โหถือว่าฤดูกาลนี้ต้องยอมรับนะครับว่าทางฟูแล่มเนี่ย ผู้เล่นบาดเจ็บเนี่ยเขาไม่ค่อยเจอปัญหาสักเท่าไหร่นะครับก็จะมีแค่ทาง เคนนี่เตเต้แค่นั้นนะครับนอกนั้นเนี่ยอยู่กันครบเลยแบนเลโน อันเดอร์เซนนะครับแล้วก็กองหน้ามีทางราอูกลิมิเนสนะครับโอ้โหมีตัวจี๊ดครับอเล็กอีโวบี้ แฮร์รี่วิลสันนะครับแล้วก็กองกลางครับเป็นทางด้านเอมิลสมิธโลนะครับก็ลงบัญชาการให้กับฟูแล่ม ถือว่าดีมากครับ มาโกซินวานะครับกุนซือของฟูแล่มเนี่ยมีการ rotation หรือการบริหารนักเตะที่ค่อนข้างทำได้ดีนะครับสำหรับฤดูกาลนี้ไม่ค่อยเจอปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บ เท่าไหร่ แล้วก็ผลงานดีด้วยครับส่วนฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเพิ่งเล่นเกม ยูโรปาลีกมานะครับพวกเขาชนะเรนเจอร์ไป สองหนึ่ง ครับเกือบแล้วนะ เกือบแต่มาได้บรูโน่ ฟาร์นันด์นะครับมายิงนาทีที่ทดเวลาบาดเจ็บนะครับก็เป็นแมนยูที่ชนะไป สองหนึ่ง ครับเอาจริงๆฟองถามเกมหลังเนี่ย แมนยูก็ยังอยู่ในช่วงที่ไม่ดีนะครับเพราะว่าในลีกเนี่ยถ้าย้อนไปเกมก่อนเจอเรนเจอร์ครับพวกเขาแพ้ไบรตันมา สามหนึ่ง ครับ ผู้เล่นก็ passion นะ อันนี้ผมมองว่าอยู่ที่เรื่อง passion ของนักเตะละ นะไปดูขุมกำลังของรูเบน อาโมริมกันบ้างครับสามเซนเตอร์ครับเป็นมาไทเดลิกนะครับลิซันโดมาร์ติเนส แฮร์รี่แม็กควายนะครับอันนี้เป็นการคาดการณ์เฉยๆผู้รักษาประตูเป็นโอนาน่านะครับ ส่วนฝั่งเกมกลางรับนะครับก็จะมีครอบบี้ไมนูนะครับจะจับคู่กับมานูเอลอูกาเต้นะครับ มีบรูโน่ ฟ r นันเดสนะครับตัวสร้างสรรค์เกมครับอาเมดเดียโรกองหน้าจะใช้รามุสฮอยลุนเนี่ย ห้อยไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวรอดู line up อีกทีนะครับ ก็พูดถึงเรื่อง passion นะครับก็ภาพรวมในเกมเนี่ยจริงๆเราได้เห็นหลายๆครั้งเลยครับสำหรับทางแมนยูไนเต็ดเองจะมีปัญหาในการเข้าใจเกมนะครับการขึ้นเกมเนี่ยอาจจะวิ่งกันเร็วเกินไปนะครับเพื่อนส่งให้ไม่ค่อยทัน สักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้า ใช้เวลาอีกหน่อยเนี่ยผมมองว่ามันก็น่าจะดีขึ้นนะครับอย่างที่บอกครับรูเบน อาโมริมเพิ่งเข้ามานะใจเย็นๆนะอย่าเพิ่งปลดอย่าเพิ่งอะไรเลย นะครับความน่าจะเป็นเกมนี้ครับเจอกันล่าสุดนะสองทีมนี้ครับเป็นแมนยูที่เอาชนะฟูลแลมไป หนึ่งศูนย์ ครับจากปีที่แล้ว ผมได้มองครับเกมนี้โอเคแหละแมนยูอาจจะเหนื่อยนะครับเพราะว่า เล่นฟุตบอลถ้วยมาด้วยนะครับ เจอฟูลแลมแบบนี้เนี่ย ผมมองว่า เกมนี้อาจจะ เหนื่อยมากๆต่อแมนยูเองนะครับยังมองว่าความน่าจะเป็นเกมนี้จริงๆเนี่ยฟูแล่มได้เปรียบมากครับกองเชียร์สิงเชียร์ นะฮะขออนุญาตนะฮะเลือกมองเลือกเชียร์นะครับไปที่ฟูแล่มดีกว่าครับผมมองว่าฟูแล่มในบ้านเนี่ยเอาเรื่องอยู่แล้วนะครับ ฟูแล่ม ทั้งใจครับค่ำคืนนี้ครับ